กากบาทครับ
ไม่ต้องบอกอาจารย์
กาผิดไม่ติดลบละ เอาละมันเล่นซ้ำมันน่าเบื่อแล้วผมหาอย่างอื่นมาเล่นแทน
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ หนูชอบอะไรซ้ำๆ
เหมือนปีหนึ่งก็ได้นะปีหนึ่งโดนหกช้อยครับ กากบาทผมอะ ปีหนึ่งโดนหกช้อยกขคงจช ปีหนึ่งโดนไปครับ เฮ้ยพูดไปเล่นนะมีคนได้เต็มนะเว้ย กอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานชอชิง กอไก่กอคอเออนั่นน่ะ
เอา เอาเอากอไก่ขอไข่หยุดแค่นั้นค่ะอาจารย์ เอา
กากบาทนะครับผมจะบอกให้นะเราเรา
กอ
คือคือผมก็ขนาดนี้เนาะเราก็โตๆกันแล้วนะครับผมคงไม่มานั่งออกข้อซ้ำกันนะนึกออกไหมคือถ้าจะมั่วเนี่ยอย่ามามั่วคอควายทั้งหมดหรืององูทั้งหมดไม่มีทางครับข้อสอบกระจายหมดอ่ะ สิบห้าข้อนะถ้าสมมติมีสี่ช้อยนะครับกอไก่ก็จะมีสามเนี่ยขอไข่จะสี่คอควายจะสามงองูจะสี่มันจะมันจะเกาะกันอยู่ประมาณเนี้ย เช็คได้เลยนะมันเช็คได้เลยอะว่าทำ ผมผมเฉลี่ยอยู่แล้วผมไม่มานั่งออกเกาะกันอะนะครับกากบาทเนาะ มีสิบห้าข้อ สิบถึงสิบห้าข้อประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนยังยังไม่ได้ออกเป็นเรื่องเป็นราว
มีมดด้วย
เอ่อ เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าจะมีแปลคำศัพท์ที่ผมว่ามันยากให้นะครับจะมีแปลให้
อาจารย์ก็ไม่ต้องออกยาก
ที่มันเป็น keyword หรือที่มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจารย์ก็ไม่ต้องออกยาก จำจำต้องแย่
จะมีแปลให้เนาะจะได้จะได้จะได้ อ่านแล้วจะได้เข้าใจนะครับ อันนี้มีแปล ที่มันเป็น keyword ให้เนาะ คืออย่างเพื่อน เพื่อนเราอะคุยผมฟังก็คือว่ามันดูแค่ keyword มันก็ตอบได้แล้วมันก็จริงนะ ดูเห็น keyword ปุ๊บมันตอบได้เลยอะว่าควรจะตอบข้ออะไรนะครับผมไม่ออกข้อสอบกากบาทแบบกำกวมนะไม่มี มันจะมีข้อถูกสุดๆอะข้อเดียวที่เหลือมันจะผิดแบบมันผิดเลยอะนะครับ ยกเว้นคำนวณเออนะผมจะไขว้ตัวเลขหมดอะคำนวณมันต้องแม่นนะครับ กากบาทนี้ก็จะถามหมดอะทฤษฎีนิดๆหน่อยๆนะครับคำนวณง่ายๆมีหมดนะครับมีหมดเนาะ ก็คงไม่อะไรมากมายนะก็สี่ choice นะสี่ตัวเลือกนะครับหกคงไม่หกอ่ะผมแกล้งเล่นๆนะครับ สี่ตัวเลือกเนาะก็คำนวณง่ายๆนะครับคำนวณง่ายๆมีถามทฤษฎีง่ายๆที่พูดซ้ำๆ
อะไรนะ
พูดเยอะๆไปดูในวิดีโอมานะครับ
ตั้งแต่เราหลังสอบ
เนี่ยแรก ข้อสอบกากบาทนะ
อินเวอร์เตอร์
ต่อไปวิธีทำนะครับวิธีทำ
ตั้งแต่อุปกรณ์ที่ใช้ต่อแผง
วิธีทำมีสี่ข้อครับ
ยาวมา ทำเป็นเป็น
ข้อแรกเหมือนเดิมมีมาทุกเทอมอันนี้ก็ต้องมีครับ อธิบายความหมาย
โคตรเกลียด ไม่
อธิบายความหมายครับคำศัพท์ให้ศัพท์ไปอ่ะให้ที่เราใช้บ่อยๆที่เราเจอเยอะๆเวลาเราเรียนแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ตัดออกเลยได้ไหม
อธิบายคำศัพท์มา
ตัดออก
ว่าคำนี้ อะไรคืออะไรเวลาอธิบายนะครับ
ไม่เคยเล่นข้อหนึ่ง
คือ
อ๋อไม่เคยเล่น
เคยบอกเอาสั้นๆมันก็เขียนมาจนแบบแปลมาให้ผมเลยอะ เนี่ย เช่นถาม พี เอส เอช มันก็ตอบว่าเป็น Peak Sun Hour เนี่ยแค่เนี้ย
ก็ถูก ไม่ใช่ก็ถูกเลย
เนาะ ก็ก็ อธิบายความหมายก็คือเอาง่ายๆอ่ะ นึก ว่าถ้าเราต้องไปสอนเด็กหรือไปสอนใครก็ตามความหมายเราจะอธิบายให้เขาฟังว่ายังไงดีให้เขารู้เรื่องอ่ะ ว่ามันคืออะไรให้มันจับต้องได้ให้มันเห็นได้อะไรเงี้ย เนาะอธิบายความหมายนะครับอันนี้มีข้อย่อยนะยังไม่รู้จะมีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่ไม่น่าจะใช้เวลาทำเยอะนะครับ
ห้าข้อ เยอะเลย
อันที่สอง
ตัวคำสุดท้ายอะ
อันที่สองนี่จะเป็นข้อช่วยครับ
ช่วยอะ
บวกแลบ ถ้าข้อนี้ทำไม่ได้นะ เลิกคุยกันเลยนะครับ ผมจะบอกให้เลยถ้าข้อนี้คุณทำไม่ได้นะเลิกคุยเลยนะ
กลัว
ไอ้ข้อช่วยเนี่ย
อะ
บวกแลบเนี่ย
อาจารย์ชอบคิดว่าช่วย
คือถ้าทำไม่ได้อย่าหวังว่าข้อสามและข้อสี่จะทำได้นึกออกไหม
ชอบคิดว่า
ข้อนี้ถ้าทำไม่ได้นะครับคุณเลิกคุยเลยนะเลิกมาขอเลิกคือเตรียมเตรียมเตรียมเลยอะเตรียมเรียนเรียนใหม่
ถ้าเราทำไม่ได้แน่นอน
เรียนใหม่
เตรียมเลย
ความหมายของคำว่าข้อช่วยก็คือ มันไม่อยู่ในการบ้านมันก็อยู่ในเลคเชอร์ แล้วผมจะกันไม่ให้พวกเราว่าผมจะเอามาออกแบบเป๊ะแบบแบบนั้นเลยอะ ถ้ายังทำไม่ได้อีกนะจบอะจบจบเลยอะครับจบ
เลยการ
ถ้าผมเปิดมาเห็นข้อสองว่างนะเบอร์ข้อสามข้อสี่ผมยังไม่ตรวจด้วยซ้ำอะ
มาก่อน เลยการหมักห้อง
ถ้าข้อนี้ไม่ได้นะ ข้อสามข้อสี่เพิ่มถ้าโมโหจริงผมไม่ตรวจเลย
โอ้ my god
เนาะ
โหดนะ
สุดๆแล้วนะนี่สุดๆแล้วนะครับสุดๆแล้วนะช่วย
มัน
ช่วยนะ
มันเหมือนไม่ช่วยเลย
ไม่ใช่ข้อฉุดนะ อืม ส่วนข้อสามกับข้อสี่นะครับมันจะเป็นข้อฉุดไม่ใช่ไม่ใช่
หลุดออกมาแล้ว
มันจะเป็นข้อง่ายถึงปานกลาง
อาจารย์
แล้วก็ปานกลางถึงยากนะครับ
หนูว่าไม่ทันแล้วค่ะอาจารย์
ก็ตามนั้นอ่ะก็ตามนั้นนะครับมันต้อง คือคือคือคนที่เขาได้กับคนที่ไม่ได้เนี่ยมันไม่ควรที่จะได้คะแนนเท่ากันนั่นเป็นสัจธรรมในชีวิตนะครับโลกนี้ไม่มีความเท่าเทียม ห้ามไปเรียกร้องถึงความเท่าเทียมไม่มีครับไม่มี เนาะ แต่นั่นแหละนะครับข้อนี้ ไม่ได้ จบผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับแลบ ก็ คงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเยอะแลบก็ถามง่ายๆอะไรเงี้ยคำถามถามบ่อยๆอ่ะเออสอบที่ผมถามผมถามอะไรไปมั่งอ่ะ ผมบ่นอะไรไปผมอะไรผมจะมาถามในแลบเนี่ยนะครับ
คน มิ้นสอบกี่ครั้ง มิ้นสอบกี่ครั้ง
เนาะ
มีคนสอบครั้งเดียวไหมวะ ซวย
จะพยายามเวทคะแนนให้มันเท่ากันนะครับ จะพยายามเวทคะแนนให้มันเท่ากันแล้วทุกข้อมีข้อย่อยหมดเนอะ ข้อย่อยแบบลูกโซ่อะ
โห
มีนะครับมันมันมันต้องทำใจมันเป็นมันเป็นลักษณะเฉพาะของวิชาเรานะครับมันต้องมีอ่ะ
นี่ขอห้าชั่วโมง
มันไม่มีไม่ได้ครับถ้ามันไม่มีข้อช่วยเนี่ย ถ้าเออไม่ใช่ถ้ามันไม่มีข้อย่อยเนี่ยหรือเป็นแบบเป็นลูกโซ่เนี่ยเราจะทำโจทย์ข้อนั้นไม่ได้เลยครับเพราะเราสังเกตนะ ไอ้ข้อย่อยที่ผมถามเนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกให้เราไปครึ่งแล้วนะว่าคุณควรจะทำแบบนี้ก่อนแล้วมาทำแบบนี้แล้วมาทำแบบนี้แล้วมาทำแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ดีผมตุ้มมานะ จงออกแบบระบบไอ้บรรทัดเดียวนะผมว่าคุณศูนย์นะคุณทำไม่ได้หรอก
อ๋อ
คุณก็ต้องไล่มาอ่าหา พลังงานที่ใช้ในไอ
เหมือนกันบ้าน
ในระบบเนี่ยใช้ไฟกี่หน่วยอ่าใช้พลังงานกี่วัตต์มันจะเป็นคำถามประมาณนี้นะครับคือถามนำเป็นการช่วยเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ถามนำเพื่อเป็นการฉุดนะครับ แล้วก็ ตกลงตามที่เราพวกเราเคยเขียนคอมเมนต์มานะครับถ้าเราคำตอบผิดข้อก่อนหน้านั้นมาใช้ผมจะไม่หักละกันนะครับผมจะไม่หัก
ข้อก่อนหน้าเลยนะที่คำตอบผิดยังไม่ได้เลย
ผมจะไม่หักแต่ว่าข้อนั้นที่ทำผิดมันก็ต้องโดนหักไปนะถ้าทำไม่ได้เลยหรือถ้าผิดเลยก็ศูนย์ แต่ถ้าข้อข้อถัดไปข้อที่เป็นข้อย่อยถัดไปอ่ะเช่นสมมุติกอไก่ คุณโจ้โล่งมาเนี่ยคุณทำได้เลยโล่งเลย โล่งลึงเนี่ย
ลงอะไรอ่ะแปลว่าอะไร
ลึงเขียนไงครับโล่งหมดจด
ไม่ต้องคืออะไร
อ่าโล่งหมดจดกอไก่โล่งหมดจด ขอไข่คุณไปนั่งมโนมาเห็นละเห็นภาพนิมิตโอ้เราควรจะใช้ P เท่ากับสามสิบวัตต์เนี่ย ทำนั่นทำนั่นมาแล้วถ้าคุณทำวิธีทำถูกนะผมให้นะผมจะให้นะครับผมจะให้ ถ้าวิธีทำถูกนะครับผมจะให้แล้วถ้าคุณเอาคำตอบข้อนี้ไปใช้ข้อคอควายงองูแล้วถ้ามันผิดเป็นลูกโซ่เนี่ยผมก็จะไล่ให้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ขอถามเฉยเลย
แต่ขอให้ทำมาถูกแบบวิธีแล้วกัน โอเคไหมครับ น่าจะแฟร์แล้วเนาะ น่าจะแฟร์แล้วเนาะไม่หักแล้วนะครับไม่หักแล้วนะ แต่เชื่อผมเถอะมันไม่ได้ข้อนึงข้อที่เหลือมันก็จะไม่ได้
อ้าว
เพราะมันจะมโนไม่ออกมันจะเครียด
ไม่ไม่หนูหนูได้ค่ะได้
มันจะมันจะเครียดครับมันจะแบบอะไรวะเนี่ยยังบ้าอ่ะ ทำไปทำมาห้านี่บ่ายอ่ะ
จะจะตกภาคเหนือทำไม
โอเคเนาะ คราวนี้ สูตรมีให้นะครับสูตรมีให้ แล้วหนังสือที่ควรจะไปอ่านนะควรจะอ่านตั้งแต่สไลด์ที่ยี่สิบเก้านะครับ ของเลคเชอร์ที่สองอ่ะ ไปอ่านมาเลยครับ
แปดสิบตารางเหรออาจารย์
มันจะเหลื่อมของกลางภาคไปด้วยนะ ตั้งแต่สไลด์ที่ยี่สิบเก้าถึงสไลด์ที่สักเจ็ดสิบเนี่ยเราสอบกลางภาคไปละ แต่มันต้องได้เอามาใช้อ่ะ มันต้องเอามาใช้อะครับมันไม่ใช้มันต้องเอามาใช้อ่ะ ทั้งผลของอุณหภูมิผลของเงา สารพัดอะมันต้องได้เอามาใช้นะครับ งั้นไปอ่านมา ตั้งแต่สไลด์ที่ยี่สิบเก้านะครับของเลคเชอร์ที่สองไปอ่านมาเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่มันที่มันที่มันสไลด์ที่มันเริ่มตั้งแต่เราเขียนกราฟ I กับ V อ่ะ ที่มันได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วเราหาว่าแล้วเรามีสูตรใน P เท่ากับ ไอ วี อ่ะ น่าจะสไลด์ที่ยี่สิบเก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนาะ คราวนี้วันสอบ สรุปผลโหวตก็คือสอบวันที่สิบสอง ตุลาวันศุกร์ เนาะ
โลแกตเตอรี่ไม่ชัดมั้ง ชัด ชัดมากเลย
เวลาสอบเที่ยง
ไม่ เปิดอะไรค้างไว้เปล่า
มันต้องเที่ยงครึ่งป่าวะ มันต้องเออเที่ยงถึงบ่ายสามสิใช่เที่ยงถึงบ่ายสาม
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก่อน อืม
อืมวันศุกร์ที่สิบสองตุลานะครับเที่ยงถึงบ่ายสามห้องสอบคาดว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละ คาดว่าน่าจะเป็นห้องนี้นะครับ
ชอบห้องนี้มันคุ้นเคยดี อบอุ่นใจ
โอเคเนาะวันสอบ คุณเอามาแค่ปากกาดินสอยางลบ ลิควิด แค่นั้นนะให้ถือเข้าสัก แค่นี้เครื่องคิดเลขเออ กระเป๋าไม่ต้องเอามาครับ iPod iPad ไอ
ไอคอแค่แค่
สารพัดไอนะไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามานะครับไม่ต้องเอามาเนาะ
ไอพอดนาโนมาฟังเพลง
แล้วก็
ชิว
สไตล์เดิมนะครับข้อสอบมีหลายชุด
คิดว่าพ่อจะฟังเพลง
คงไม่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 ต้องคิดลอกกันแล้วเนาะปีสี่แล้วนะครับปีสี่แล้วคงไม่ต้องไม่ต้องมานั่ง
อ่านสิ อ่านสิ
ลอกแล้วนะแค่ก้มหน้าทำก็จะไม่ทันแล้วครับ
เออใช่ใช่
อย่าไปคิดถึงเผื่อแผ่เพื่อนเนาะ
หันมาแวบหนึ่ง
หรืออย่าไปคิดเบียดเบียนเพื่อนนะมันไม่ได้แล้วครับแค่นี้ก็จะจะทำไม่ทันละ
วอน
<coughs> อ่ะมีอะไรจะถามไหม ไม่มี
Is this